2ลงไปเร็ว KFC 2จะโดนกินแล้ว KFC 2 KFC 3ไม่ KFC 2โดน KFC 1เออ KFC 2โดนกินไปแล้วกลายเป็นซอมบี้ ไปช่วย KFC 1 KFC 3เมื่อเอาไปทีหมูเฉยเลยช่วยไก่ไม่ใช่ช่วยหมู ไม่ KFC 3ไม่นะ KFC หายหมดเกลี้ยงเลย โถว่าจะกินซะหน่อยแล้วนะมันต้นไม้ เออจำได้ว่าผู้ช่วยผมตั้งไม่ใช่เหรอนี่ตอนนั้นไม่งอกแล้ววันนั้นอ่ะ เออเฮ้ เอา วิ่งทำอะไรวะน่ะมีอะไรเหรอข้างหน้า มันก็ พอดีเลย ดูมือโซกสั้นซะ <laughs> แกล้งไว้หนักแล้วเราอะ นี่โดนอีกานี่อีกาโดนอีกาก็ปีสื่อสีใส่เลย โอ้ยสไลด์เนี่ยเราเนี่ย ไอตัวนี้บอกเลยว่าถึงขามันจะหักแต่มันก็กระโดดได้นะครับ <laughs> บอกเลยไอ้ซอมบี้เนี่ยกระโดดได้ ไอ้ซอมบี้ว่า อะไรวะเนี่ยฮะ ใครอยู่แถวนี้วะเนี่ย เออ รู้เลย เลยสร้างอะไรไว้ด้วยรู้ไหม มันขุดดินนะเฮ้ยแต่ขุดดินทำไม เดี๋ยวซอมบี้ก็เข้ามาหรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อนุญาตครับ โอ้หรือว่า เราทำยังไงเนี่ย เราลืมไปเลย ถ้าหา ลุงนี่สายผมไปหาวะ เลยผู้ช่วยผมไปไหน ไปไหนวะเนี่ย ไปผมอยู่คนเดียว เรามันก็มีอะไรเผาด้วย ไม่มีเนื้อ KFC สักกินนิดเดียว เอ้ยเอาล่ะเราจะทำยังไงดีไอ้พวกซอมบี้นี่ก็ปาโก้ไม่เป็นหรอกนะมันสมองน้อยเกิน ถึงมันจะกระโดดได้แต่มันก็ปาโก้เป็นนะขณะที่มันสามารถกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ก็คาตรงเนี้ย มันไม่ทางหรอกนะไอ้พวกซอมบี้นี่ มีแค่หมูเนี่ยมันก็ไม่ขึ้น มันกลายเป็นซอมบี้เหมือนซอมบี้ที่ ปากัวกระโดดเป็นแต่ปาโก้ไม่เป็นหรอกนะ คืออะไรวะเนี่ยกระโดดเป็นแต่ปาโก้ไม่เป็น มาเราไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวแล้วว่าเราจะไปหาของอะไรกินสักหน่อยวะนะวันนี้ผมหิวมากเลย เราเป็นมนุษย์กลางคืนนะไม่หลับไม่นอน ถึงตาจะหลับแต่ผมก็ยังเดินอยู่ดีผมนะ แล้ว มันไม่มีตัวอะไรเลยนะ ไม่ใช่ว่า มันหายเหมือนเกลี้ยงแล้วนะไม่ใช่ว่าเกะสูญพันธุ์แล้วเหรอ โอ้ยผมจะกินแกะอยากกินแกะ เอ๊ะ อยากกินเนื้อแกะ ความจริงไม่อยากกินแล้วทำไมก็อยากนอนอยู่แล้ว ไม่ได้นอนเลยกินกาแฟมาหน้าคืนนะกิน300แก้วมั้ง ไปทำอะไรแถวนี้วะเนี่ย เฮ้ยมีทหาร โอ้ ทหาร โอ้ยโอ้ยโอ้ยทหารครับทหารครับทหาร โอ้ยคือผม trade ของกับทหารได้นะแต่ผม trade ไม่ได้เนี่ยเป็นเอ๊ะมันไม่ขึ้นหรอกนะ โอ้ย ใช่มันขึ้นไม่ได้แล้วเราก็จะตายอย่างนี้แหละนะ วันนี้วันที่เราจะไม่รอด โอ้จริงเลยมันไม่รอดนะนะคนข้างหลังผมไม่รอดแล้ว เราจะมาหาของกินนะ เหมือนตอนกลางคืนนะทุกคนเคยทำให้คนแบบตื่นมาตอนกลางคืนแล้วก็หิวก็ไปหาของกินตู้เย็นนะ เหมือนผมเลยนะเนี่ย เอ้ยอยากกินแล้วเนี่ยมีตู้เย็นแถวนี้ไม่มีตู้เย็นเลย เอ้ยอยากเป็นปอบ <laughs> ไม่ใช่ปอบแล้วเฮ้ยเอ้ย แล้วนะเว้ย เนื้อแกะเอ้ย ดูแกะ มีแต่ไทยสายไหมเนี่ย หมูเนื้อคาริบูตะของฉัน โว้เนื้อคาริบูตะแต่ต้องแลกกับเลือดไหลหลอดเลยผมไม่เอาดีกว่าแล้วน่าจะไปเอาชีวิตไปเสี่ยงก็ไม่ได้นะ ไอหมูก็ต้องฆ่านานด้วย เอ้ยทำนี่หว่า แต่ไม่เอาดีกว่าโอ้สวัสดีครับ มันดักหน้าต่อหน้าเลยกี้เห็นเข็นเกิดหรือข้างหน้าหรือนะ อีเกิดไม่เกิดมันเกิดต่อหน้า โอ้ย โอ้ยถ้ำเฮ้ยเราเจอถ้ำแล้วสู ผมขุดถ้ำแบบนี้นะ โอ้ยทางก็ไกลเหมือนกันแล้วเนี่ย โอ้ยมันวาร์ปข้างหน้าผมเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเมื่อกี้ยังไม่มีสักตัวเลยวะน่ะ อะไรไม่มีแกะเลยยังไง ผมต้องการแกะเข้าใจแบบแผล แบบแผลหรือแกะวะเนี่ย ช่างมันแล้วก็รวมๆแบบฟิวชั่นกับแพะแกะแล้วกันนะ โอ้ยคุณลุง อูละโอ้ยกูตีคุณลุงเฉยเลย โอ้ผมจะไม่ช่วยคุณลุงนะคุณลุงไม่เทรดของให้ผมนะ เฮ้ยผมเจอบ้านคุณด้วยคุณเจอบ้านคุณว้าวว้าวเอ้ยมีจริงมากเลยผมเจอบ้านคนแล้ว โอ้โหสบิมขึ้นไปได้ไงวะนั่นน่ะเอ้ยอย่าบอกว่าใช่ผมเห็นแล้วใครเป็นต่อบล็อกขึ้นไปวะนั่นน่ะ เอ๊ะ นี่อะไรแล้วก็วนมันต่อเพื่อเถอะนี่มันวนลูปชัดเลยนะมันพลาดตัวเองยังจำไม่ได้ไงวะน่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเขามีมีดด้วยเฮ้ยเขามีมีด เนี่ยมีดเนี่ย เอามีดหายแล้วนะ ไอพวกไอตัวที่คนเห็นอะ มันจะมีบางคนถือมีดนะ แต่เราไม่สามารถเอามีดจะเข้าได้นะคือเราก็เอาไม่ได้นะแต่ว่าเราสามารถคราฟมันได้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันจะมีมีดสามขั้นนะก็เหมือนดาบนะดาบก็มี diamond เหล็ก แล้วก็ทองและก็ทองไม่ใช่ มันไม่มีแค่ ทองอย่างเดียวนะมันก็มีไม้หิน แล้วก็ทองเพชรนั่นแหละนะ แล้วก็อะไรวะแร่อะไรนะไทเทเนียมเหรอไอ้สีดำเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะน่ะ เฮ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ยอย่านะ มา มาดิ เลือดเยอะกว่าเราอะ ได้ยินข่าวอะ นึกว่าเลือดเยอะ เฮ้ย ผู้ช่วยไปไหนวะเนี่ย ปล่อยปัญหาไว้ที่นี่ ทิ้งอะไรวะเราอะ โอ้ย เรียบร้อยครับ ตายไปหนึ่งคน เอ๋ ทิ้งปัญหาแล้วก็โดนกำจิตจรวดลงนะ เอ๋ โอ้ย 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 อย่า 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 อึดจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาดิ มายึดครองบ้านผมไม่ได้นะครับ เฮ้ย นี่มันที่ผม นี่ เอาถ่านตีหน้ามันเลย ฟาดดังแปะแปะ นี่ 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 เอาถ่านไป ถ่านไป โอ้ย อย่า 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 no ไม่ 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 อย่า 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 เออ มาดิ เออ เออ โอ้ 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 เฮ้ย ตกใจเลย เจอคนแก่ต่อหน้าเลย เอ้ย เออ โอ้ย อย่าตี เฮ้ย เออ นั่นแหละ เออ เรียบร้อย เฮ้ย เออ <laughs> โอ้โห เราสามารถเอาอะไรนะ เราสามารถเอาเครื่องในแบบมันได้นะ เราก็เป็นปอบเหมือนกันนะคนนะ ถ้าเราสามารถฟักเครื่องในมันได้นะ แต่ว่าเราสามารถเอาอวัยวะส่วนของมันมาได้ อย่างเช่น เอาสมองมันเนี่ยนะ เอาตับมันมากินเลยนะ กินตับมันเลย ซอมบี้พวกนี้อะ มันกินแล้วมาเยอะ โอ้ย เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆนะ เยอะจริงๆ เราไม่มีแกะนะ เอาล่ะ สหาย อยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ ผู้ช่วย ผู้ช่วย โอ้ย อี ผู้ช่วยจริงๆ เป็นภาระเนี่ย อี ว่าได้เฝ้าบ้านสักหน่อย นี่จะไปหาแกะ ไอ้ซอมบี้บึกบึน นี่จัดการหน่อย กินผู้ช่วยหน่อย อี อย่าเลย เดี๋ยวจำทางไปบ้านไม่เอาอะไรนะ เอ๊ะ ไป มีแกะแถวนี้เกิดไหมเนี่ย มันคงไม่มีแกะแถวนี้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย ใครวะนั่นน่ะ ช่วยด้วย เออ ผมช่วยซอมบี้ตีนะครับ ผมช่วยซอมบี้ตีครับ ลุมๆ ตีลุม โอ้ โอ้ เขาเป็นซอมบี้แล้ว ไม่นะ ผมช่วยซอมบี้ตีนะเนี่ย ทำไมซอมบี้ถึงตีผม โอ้ เออ มันสึกเหล็กๆ มาทั้งหมดนี่ เฮ้ย คุณลุง ซอมบี้อยู่ครับ ซอมบี้อยู่ที่นี่ครับลุง <laughs> โคตรชั่วเลย ซอมบี้ก็ไม่ช่วยอยู่ดีอะไรนะ มันมีสมองนะ มันไม่นี่คำปลานี่กันนะ ถึงจะช่วยไม่ช่วยมันก็กินอยู่ดีอะไรนะ มันเลือกไม่ยอม มันเลือก มันกินหมดแล้วนะ เอ้ย เฮ้ย จูออน หนีดีกว่า ฮัลโหลครับคุณลุง เทรดของได้ไหมครับขอเทรดของเถอะครับผมขอเทรดของเถอะครับคุณลุง โอ้อย่าตีดิเขาตีนะลุงตีเจ็บโคตรเลยลุง โอ้ไม่นะลุงลุงไม่ช่วยผมเทรดของผมไม่ช่วยลุงแล้ว ไม่ได้ป่ะ นี่แต่นี่ลุงเยอะเนี่ย ลุงเยอะจัดจัดอ่ะ เอ้ ลุงเนี่ยเยอะจริงๆเฮ้ยมีหมาเนี่ย เฮ้ยหมา เลี้ยงไม่ได้ดิไม่มีโครงกระดูก สกอร์แถวนี้ไม่ยืนไม่มีนะ แถวนี้ไม่มีสกอร์เลยนะสกอร์เนี่ยไม่มีแทบจะมีเลย นี่ ไม่ยอมมีสกอร์สักทีเนี่ยแถวนี้นี่สกอร์ก็ไม่มี อยากได้สกอร์ แต่ถึงมันจะมีสกอร์ถึงมันก็เป็นตัวปัญหาจริงงั้นผมก็คมเลยไม่สงสัยบอกกัน ไอ้ skeleton เนี่ยเขาเรียกว่า ยิงโคตรแม่นนะ ขนาดว่ายังยิงโดน ยิงโดนอย่างพวกเองนะยิงโดนอย่างพวกตัวเองนะโอ้ย โอ้ยโอ้ยจุก จุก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  มันไม่มีแกะหรือไงวะเนี่ยผมไม่เคยเห็นซอมบี้แกะมาก่อนเลยนะ แกะมันหายไปไหนวะเนี่ยเราต้องการแกะนะ เรามาจากสันติเราต้องการแกะ โอ้ยแกะมันยังไม่ยอมมีวันเนี้ย ขอแค่ลูกแกะก็พอผมแกะลูกไปก็พอผมมีเชือกกันเนี่ยผมมีเชือกนะ โอ้หมูมากาแมวมันมีแล้วนะ งัวผมไม่เคยเห็นสักตัวเลยนะอาจจะไม่รู้เหมือนกันมันมีหรือเปล่านะ แต่ที่รู้ผมบอกผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นจริงๆเอ๊ะมันไปไหนวะเนี่ยแกะเนี่ย มันอยู่แต่ละไบโอมเนี่ยเฮ้ย ผมตาบอดทุกคนผมเห็นนั่นมันผึ้ง ได้ไงวะเนี่ยน่าผึ้งของหน้าผมเลย คานเลยผึ้งสมัยนี้ ผึ้งแบบเวอร์ชันคานนะ เรามาจุกซอมบี้กันดีกว่านะเฮ้ยไก่ V2 กับไก่ V3 โอ้ยไก่ V4 โอ้ยโอ้ยมีคนไก่เต็มหมดเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ยแกะไหนไม่มีวะเนี่ย แต่ก็รู้ชะตาของมันหนูนะชะตากรรมมันก็ไม่เหมือนกับไก่ V1 ไก่ V2 นะ โอ้ย ก็ขอร้องเถอะนะเมื่อกี้เห็นไก่เลยไก่ยังรอดนี่ แค่ขอเลยผมขอแย่งคิวมันก็พอนะ ขอแค่แย่งคิวมันก็พอโอ้ย โอ้ผมไม่รอดจากวันนี้แล้วนะ เฮ้ยหมู่บ้านเฮ้ยผมเจอหมู่บ้านผมเจอหมู่บ้านเฮ้ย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 ผมเจอหมู่บ้านหมู่บ้านชมด้วยจ้า มีโกเลมไหม โกเลมช่วยผมด้วยกินกล้วยบนหลังคามีลุงด้วยลุงครับเทรดของกับผมหน่อยไม่เทรดใช่ไหมผมไปดีกว่า เพราะเรามีของให้ปล้นไหมครับคุณ NPC ทั้งหลาย มันไม่ค่อยเอาทำไมคนไม่มีอะไรเลยวะเนี่ย NPC ขอแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ขอแย่งก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรผมก็เอามาแล้วนะ หลักขังใช่ไหม หลังขังใช่ไหม เอามา ไม่มีอะไรขายก็มาเอามา ปล้นให้หมด ปล้น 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 ไม่มีใช่ไหม อุ้ย เตียง เฮ้ย ลืมไปเลยว่า NPC มันมีเตียง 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 มันเตียง เอาละ ผมว่าผมจะฝากให้สหายผมด้วยนะ โอ้ย มีเตียง โอ้ย ของดี เอาล่ะครับคุณ NPC วันนี้คือวันจบของคุณนะ เพราะผมบาอะไรสักอย่างมาด้วย โอ้ บ้านคนนี้คนละทอดก่อนนะ บ้านใครวะเนี่ย มันอยู่ข้างลาวา และทางเดินมันโคตร โอ้โห เดินดีไม่กลัวมากเลยเหรอครับ เฮ้ย เราสามารถฆ่าซอมบี้ได้ใช่ไหม เฮ้ย ดีเลยอะดิ เฮ้ย เราก็สามารถฆ่าซอมบี้ได้แล้ว แต่เราไม่มีถัง เออ ไม่มีถังนี่หว่า เราคือ NPC ครับ หมายถึงว่า วันหลังเราคงน่าจะได้เจอกันอีก เออ ว้าว ไม่คงไม่ได้เจอแล้วครับ มันมีฟางไหมแถวนี้ ฟางมีไหมครับ เออ ผมต้องการฟางครับ อ๋อ ไม่มีฟางครับ ขอโทษครับ เออ เมื่อกี้ผมก็เห็นแล้วนะ มันไม่มีอะไรครับจริงนะ เอาล่ะ เราไปอย่างสบายใจดีกว่า เราจะไม่กินเนื้อแกะ แต่เราก็ยังเป็นปอบอยู่ดีนะ เอาล่ะ เอาล่ะ ชื่อ ปลา ปลา โอ้ย วิ่งโคตรไวเลย โอ้ย ครับ มาผมได้เตียงนะ วันนี้เราก็นอนได้สบายแล้วนะ แบบนอนแบบคนแบบเพิ่งไม่ได้นอนตั้ง 10 ปีนะ 10 ปีหนึ่งไม่ได้นอนเนาะ ซอมบี้หายไปไหนวะเนี่ย ไม่มาเยี่ยมมันเลยเหรอซอมบี้ แต่ก็ยังก็ดีอะ มันไม่มาเยี่ยมผมก็มันไม่เยี่ยมมาเหมือนกันนะ เฮ้ย เอ๊ะ อ๋อ ผมรู้แล้วว่าใครเนี่ยมันปล่อยซอมบี้ขึ้นมาแล้วที่ของจริงแล้ววะเนี่ย ใครมันอ้างอ่านแบบตั้งตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวก็ไปให้ที่นอนเลยแหละ เอ้ย